สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้เราก็ได้มาพบกับ รถอีกคันหนึ่งครับที่ ได้มีข้อสงสัยหลายๆประการนะครับในการ ที่เข้ามาทดสอบรถนะครับและก็วันนี้เราก็ได้มาค้นหาความจริงจนถึงท้ายที่สุดแล้วนะครับ และก็ ลูกค้ารายนี้ก็ได้ตัดสินใจติดตั้งใน วันก่อนนะครับและวันนี้ได้มารับรถก็ได้นำรถมาทดสอบกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มารับรู้ถึงความพอใจหรือไม่นะครับจาก ผู้ใช้จริงนะครับซึ่งจากภาพที่เป็นลบมาทั้งหมดนะครับจนมาถึงได้ทดสอบกันแล้วนะครับว่ามีอะไรบวกขึ้นมาบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านเจ้าของครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ผมใหม่ครับ
ใหม่นะครับ ใหม่ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ
084ครับ
จากที่เราได้ ลุยกันมานานนะครับ กับ084นะครับ
ครับ5454446ครับ
54เดี๋ยวนะ
0845454446ครับ
ครับก็คิดว่า จะเป็นเรื่องราวของการตอบสนองวาระแห่งชาตินะครับเพราะว่าการนำเชื้อเพลิงทดแทนที่มาใช้ได้จริงนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็วันนี้ก็ได้น้ำใจไมตรีจากท่านเจ้าของท่านนี้นะครับที่ ได้นำรถเข้ามาติดตั้งและให้โอกาสทาง Ngv Development ได้ทำการบันทึกวิดีโอเพื่อ นำไปขึ้น YouTube นะครับเพื่อประโยชน์ กับพี่น้องปวงชนชาวไทยของเราทั้งหลายนะครับเพราะว่าการได้นำพาเชื้อเพลิงทดแทนแล้วมาใช้ เพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวันแล้วได้ประหยัดสูงและก็ได้ขับสนุกนะครับ และก็วันนี้เราได้มีโอกาสได้พบกับ
ลดกลิ่นไหมล่ะ
ทั้งลูกค้าและก็เพื่อนของลูกค้าที่ได้ให้เกียรติแล้วก็ได้ทดสอบรถ นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนเจ้าของนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากได้ทดสอบ
โอ้ ผิดไปมากเลยครับผิดจากเดิมมากเลยครับ
ครับ จากที่เราอาจจะมองภาพรถกันมาแต่แรกนะครับหลังจากที่ทดสอบเป็นยังไงบ้างครับ
อัตราเร่งขึ้นทันใจมากเลยครับ
ทันใจมากนะครับ แหมก็ไม่อยากให้พูดข้อดีอย่างเดียวแล้วมันมีข้อเสียใช่ไหมครับ
อ้าว ข้อเสียก็จะมีกระตุกบ้าง
อย่างเช่นอาการกระตุกนะครับอาการกระตุกนั่นก็คือว่าเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าความคุ้นเคยในการขับในช่วงแรกๆก็อาจจะเราเท้าหนักนะครับเท้าหนักก็พอเราขึ้นคันเร่งเร็วก็จะมีอาการบ้างนะครับก็ตรงนี้ก็อยากจะให้ฝึกฝนนะครับ
จะมีกระตุกบ้าง
โอเคนะครับเราก็ออกตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับสู่ร้านนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ในเรื่องราวของ NGV ที่มาใส่ดีเซลโดยมิต้องแปลงเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับ ทาง Ngv Development ได้ทำอัตราส่วนถึง 10:1 แล้วนะครับซึ่งทิ้งห่าง คู่แข่งในระดับสากลนะครับในระดับโลกก็ตอนนี้ก็ทำกันอยู่ที่ 2:1 ในระดับ Worldwide นะครับซึ่งทาง Ngv Development ขณะนี้นะครับทำเป็น 10:1 ซึ่งทิ้งห่างกันหลายช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับ และก็ ทาง Ngv Development ก็ยังต้องทำวิดีโออีกหลายๆวิดีโอเพื่อ เป็นสักขีพยานนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทดสอบ แล้วก็ได้มาพิสูจน์กันนะครับเพราะว่าลูกค้าหลายๆรายก็ได้เอื้อเฟื้อนะครับทาง Ngv Development โดยที่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับและก็ทาง NGV ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีหน้าม้าใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกรายจะเป็นผู้ใช้จริงทั้งสิ้นนะครับและก็นะครับ วันนี้นะครับ เราก็ได้ลูกค้าทั้งสองท่านนี้นะครับ ท่านแรกก็คือได้ทดสอบมาแล้วนะครับสำหรับในวันแรกซึ่งไม่ใช่รถคันนี้นะครับซึ่งเจ้าของยังไม่ได้ขับเองนะครับวันนี้ก็ได้มอบหมายให้กับเพื่อนเจ้าของนะครับมาขับ นะครับก็ถือว่าเป็นสัมผัสแรกและก็เพิ่งได้ทดสอบมา ก่อนหน้านี้เพียง15นาทีนะครับก็ไม่อยากจะให้พูดถึงในเรื่องของข้อดีทั้งหลายนะครับ ก็อยากให้พูดถึงข้อเสียบ้างแล้วก็จากความรู้สึกแรกๆนะครับที่ก่อนที่จะเข้ามาก็ อาจจะยังมองภาพว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้นะครับ และก็ วันนี้ก็ได้มาขับจริงนะครับแล้วก็ แหมอยากจะขอความกรุณาให้ เล่าถึงความรู้สึกที่เพื่อนมาติดเนี่ย ว่ารู้สึกอย่างไร เป็นห่วงเพื่อนเพื่อนบ้างไหมครับ
อ๋อตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ
ครับ
ตอนแรกคือยังไม่
<laughs> ครับ
ก็คิดว่าเออมันจะทำได้จริงไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ เอ๊ะแล้วผมใส่ขวดนี่จะไม่สงสัยบ้างหรอครับว่าเอ๊ะผมไม่ใส่ขวดนี่จะมีท่ออะไรไปพ่
ไม่
วงกับ
ตอนแรกเพื่อนผมก็ถ่ายรูปมาให้ดูแล้วแหละ
ฮะ
แต่คือว่าผมก็คิดว่าเออตอนมานั่งตอนแรกผมยังไม่เชื่อนะ
ครับ
จนได้มาลองขับจริงๆเนี่ยครับ
อ๋อ
จะได้ลองขับจริงแล้วถึงรู้ว่า
แล้วคุณไม่สงสัยบ้างเหรอขวดเนี่ยหรือว่าหายสงสัยตอนที่ผมปิดน้ำมัน
ตอน
ไอ้ปิดแก๊สแล้วเป็นน้ำมันแล้วมันไหลไปเยอะ
ใช่ครับก็คือเห็นตอนที่ในขวดครับ
ฮะ นั่นแหละครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆรายนะครับที่มาทดสอบกับเราก็เอ๊ะไอ้ขวดเนี่ยมันจะไปพ่วงสายอันอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับก็จะมีหลายๆรายก็ลองให้ดับกลางอากาศเลยนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ ความรู้สึกเดิมนะครับก่อนที่เข้ามาติดตั้งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าระบบเราจะแรงขึ้นกว่าเดิม หรือว่าติดแก๊สแล้วยังไงก็ต้องแรงน้อยกว่าเดิม
ก็เชื่ออยู่นะครับแต่ไม่คิดว่ามันจะทันใจขนาดนี้นะ
อ๋อเชื่ออยู่ใช่ไหมครับแล้วในเรื่องความร้อนเข้าใจว่าน่าจะสูงกว่าเดิมไหมครับ
ความร้อน
การใช้แก๊ส
คิดว่าน่าจะสูงกว่าเดิมครับ รถใช้ก๊าซ
ครับ เดี๋ยวต้องถามพี่ว่าวันก่อนนี้เรามาจับหม้อน้ำกันใช่ไหมครับ
ครับ
จับหรือยังครับ
จับครับจับ
จับแล้วนะเย็นกว่าเดิมไหมครับ หรือว่าเท่าเดิม ประมาณเดิมลูบคำได้นะท่อยางนะครับที่วันนั้นเราไปลูบคำกันใช่ไหมครับ
มันก็รูปแบบปกติครับปกติถ้ามันรถธรรมดามันก็เนี่ยมันร้อนนะเนาะ
รถธรรมดามันจะร้อนกว่านะครับเราจะมีการไปลูบคำหม้อน้ำเหมือนกันนะครับว่า ท่อยางหม้อน้ำเนี่ยเราสามารถเอามือไปกำเลยได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปลองจอด ขอภาพให้กับ เพื่อเป็นวิทยาทานกับคนที่ยังไม่เคยใช้ดีไหมครับเรามาจับหม้อน้ำกันดูว่า
ได้ครับ
มันเย็นลงจริงหรือไม่นะครับ เอาละครับเราจะไปดูนะครับว่า เกนะครับ เกขณะนี้นะครับ เป็นดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับหม้อน้ำกันดูเลยนะครับว่า เรามาจับกันดูเลยนะครับ นี่นะครับ จับกันดูเลยนะครับ ผมรูปคำนะครับพี่ลองดูเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าเย็นไหมครับ
ถือว่ายังพอจับได้อยู่
ครับครับ เป็นยังไงครับเทียบกับคันวันก่อนเหมือนกันนะครับ เอาละครับไปต่อเลยครับ ไปเลย และก็รถคันนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากจะขึ้น dyno test ผมจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากขึ้น dyno test ว่ารถคันนี้แรงม้าบวกมาเท่าไหร่นะครับแรงบิดบวกมาเท่าไหร่นะครับ ขึ้น dyno test ได้เลยนะครับ
วันนี้เลยได้ไหมพี่
วันนี้ใช่ไหมวันนี้ก็ได้แต่ว่าไปไกลนะศรีนครินทร์เนี่ยตอนนี้รถติดน่าดูเลย
เอานี่เพิ่งเที่ยงนี่มันนี่เลยเที่ยงแล้วนะ
ไอ้นี่ไม่ใช่เลยนี่ไม่ใช่เลยเที่ยงตอนนี้เย็นแล้ว กำลังติดเลย
วันไหนว่างๆไป
ก็ วันไหนว่างๆเนี่ยหรือว่าจะไปที่นู่นเลยก็ได้มันอยู่ตรงศรีนครินทร์ test car นะ แล้วเดี๋ยวถ้าจะไปวันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมประสานแล้วเดี๋ยวผมจะโอนเงินมาให้เขาแล้วก็ ทางนี้ก็เก็บใบ cer กลับมา
ผมอยากให้พี่ไปด้วยดีกว่า
ไปไหมล่ะไปก็ไปนะผมไม่มีปัญหานะ <laughs> เพราะเราทุกข้อเราจะชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าจะไปก็มาชวนผมก็ได้วันไหนนัดกัน ครับ
ไปดูไหมล่ะ
ดูวันไหนจะไปก็วันไหนก็ได้
ก็ได้ครับเดี๋ยวเรานัดแนะกันว่าเราจะไป นัดดูกันว่าแรงม้าแรงบิดเป็นอย่างไรนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไป quarter mile สักรอบกันก่อนก็ได้
อ่าฮะ
แล้วหลัง quarter mile ก็มาพิสูจน์กันว่ารถคันนี้ที่เราได้กล่าวอ้างกันว่าแรงม้าและแรงบิดบวกกันมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมขอยืนยันในวิดีโอนี้เลยนะครับว่า จากยุคตั้งแต่ TFC 3 นะครับเราไป test กันมาสำหรับเครื่องยนต์ 1KD นะครับแรงบิดเราจะบวกกันอยู่ที่ประมาณ100กลางๆนะครับส่วนแรงม้าก็อยู่ที่แถวๆ90 80 70นะครับขึ้นอยู่กับ ความ ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นๆนะครับว่าความแน่นของมันจะยังมีแค่ไหนนะครับ วาล์วมีอาการไหมลูกสูบมีการหลวมไหมนะครับถ้าทุกอย่างเปี้ยๆก็เรายืนยันว่า มาไม่ต่ำกว่า80ตัวนะครับสำหรับแรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ 1KD นะครับและผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าเครื่องยนต์ที่เป็น VN Turbo นะครับแรงม้าต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็10กว่านาทีพอดีก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่ความยาวกลางๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะค้นคว้านะครับ ในหลายๆรูปแบบที่เราได้บันทึก กับลูกค้านะครับที่ได้ใช้มาแล้ว1วันหรือ1ปีหรือหลายๆปีนะครับหรือรถลูกค้าที่ใช้กันมาแล้วหลัก 300,000 500,000 ขึ้นไปนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้ดูนะครับเราก็จะขึ้นหัวให้ดูว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรนะครับรุ่นอะไรนะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ